สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับทอมนะครับ ทอมพามาดูรถ ตัดอ้อย ของเคสนะครับ ทำงานคู่กับ รถไถ รถแทรกเตอร์ของ Ford New Holland นะครับ ตัว ที เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ feel บรรยากาศเมืองนอกเลยนะ เป็นภาพบรรยากาศที่แบบ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ส่วนตัว ล้อเขาก็อ้วนๆใหญ่ๆนะ เพื่อกระจาย น้ำหนักเพื่อไม่ให้กดลงดินทำให้แปลงของ อ้อยเนี่ยช้ำ อ้อยอ้อยหนามากเลยนะครับ อ้อยพ่อ ปลูกได้แบบ ลำใหญ่เลยอ่ะ มีการให้สัญญาณกันนะครับว่าเต็มตะกร้าแล้ว คราวนี้ น่าจะเป็นโอกาสดีนะครับทอมจะพาไปดูตอน เอ่อเจ้าฟอร์ด รถไถลาก ไปดัม นะครับ ตอนนี้กลับตัวแล้ว ตอนนี้รถคันนี้ก็ ทำการวิ่ง ออกมาก่อนนะครับ เพื่อจะไปใส่อ้อยอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ตีคู่นะครับเรามาดูการทำงานอย่างต่อเนื่องกันนะครับ ของทีมงานไร่อำพรนะครับ ดูในส่วนของไฮดรอลิกนะครับ ว่าจะยกกันยังไง แกนไฮดรอลิก มีการดันขึ้นไปก่อนนะครับ พอสูงได้ที่แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการคว่ำตะกร้านะครับ ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับไม่ไม่ไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้บ่อยๆนะครับ นี่อ้อยก็ร่วงลง สู่กระบะของหาง พ่วงนะครับ ทำงานดีครับคล่องแคล่ว อันนี้หางตัวนี้นี่น่าจะเป็น หางนอกนะครับไม่น่าจะผลิตที่ Make in Thailand อย่างแน่นอน ดูจากงาน งานน่าจะคนละแบบเลย มีการเคลื่อนตัวด้วยนะครับ <coughs> ล้อยางก็จะอ้วนเป็นพิเศษนะ เป็นล้อคู่นะครับ เนี่ย สังเกตดู ล้อยางอ้วนปุ๊กเลย อ้อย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  โอ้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  ถอยหลังหน่อย มีอ้อยหกครับ ถอยถอยถอยเพื่อเทใหม่นะครับ ถ้าสมมติว่าเรามีแบบรถกระเช้า ทั้งเอ่อสองคันเนาะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาสิบล้อเนี่ยที่ว่ามีน้ำหนักเยอะๆนะวิ่งกดทับไปในแปลงเรา แปลงเราก็จะช้ำน้อยหน่อยนะเท่าจากที่ผม เอ่อสอบถาม พี่ๆเขามานะครับ ทางทีมรถตัดนะครับ มันจะมีอีกแผนกหนึ่งนะครับ ขึ้นไปรู้สึกจะเกลี่ย เกลี่ยแปลงอ้อยนะครับ เกลี่ยท่อนอ้อยให้แบบไม่หก แล้วก็ลงไปในตำแหน่งที่ต้องการ ก็ยังมีค้างกระเช้าบ้างก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวต้องวิ่งไปใส่อ้อยใหม่กันอีกอยู่แล้ว ตรงนี้ เสียงเครื่องทำงานนิ่งมากเลยครับ สำหรับ ที เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ ฝั่งนู้นก็ ปะชาดากันอยู่นะครับ น่าจะสุดแปลงนะครับ ยังไม่เต็ม เดี๋ยวต้องเอารถ เอ่อกระเช้าเนี่ยทอยไปอีกทีนึงนะครับ วัยรุ่นเมืองลิง แน่นอนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ลพบุรี นี่มีการเกลี่ย เอ่อพี่สงสัยหน่อยว่าไอ้ไอ้ไอ้เจ้าตัวเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร
เนี่ยครับกระเช้าอะ
ครับผม กระเช้า
ใช่ครับ
อ่ามันมันทำหน้าที่อะไรครับ
แล้วที่รองอ้อยรถตัดอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเราตัดแล้วมันบรรทุกได้ทีกี่ตันครับผม
ครับ ตัวนี้ประมาณเจ็ดถึงแปดตันครับ
เจ็ดถึงแปดตัน
ใช่ครับแล้วแต่ใส่มากใส่น้อย
อันนี้มันมันเป็นอ่าหางของไทยหรือของต่างประเทศครับ
ตัวนี้ต่างประเทศครับ
ต่างประเทศ
ครับ
ประประเทศไหนพอรู้ไหม
ใช่ครับของบราซิลครับ
น่าจะบราซิลใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าตัวนี้มัน มันมันคู่กับหางจอห์นเดียไหมที่แบบมันเขียวๆอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อื
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เก่าเก่านอกใช่ไหม
เก่า ครับเก่านอกครับ
เก่านอกและยางเนี่ยเรารู้ไหมว่าเส้นมันประมาณกี่บาท
สองหมื่นอ่ะประมาณ
ถ้ามัน ถ้ามันระเบิดขึ้น
เป็น ยางนี้จะเป็น เป็นยางนอกอยู่แล้ว บี เคที
ยางนอกแต่มันมีอะไรอะไรอยู่ใช่ไหม
นี่ครับนี่
มี
ใช่
เคยตั้งแต่เราใช้มามันเคยระเบิดในไร่แล้วยัง
ไม่ครับไม่
ยังไม่เคยนะ
ไม่ได้เคย เป็นยางเรเดียนครับ
ยางเรเดียน
ใช่ครับ
อ่ารถไถคันนี้มันมันกี่แรงม้า
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ กำลังเหลือไหมครับ
เหลือเหลือ
เหลือเหลือเลยใช่ไหมไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ
ใช่ครับ เร่งเครื่อง
ใหญ่กว่านี้ใช่ไหม เพราะว่าเห็นว่ามันไปนิ่มๆเลยอ่ะคันนี้
นิ่งๆอ่ะ
เป็นตัวนี้เป็น
กำลัง
common rail ยัง
ครับ
น่าจะ common rail ไหม
ครับใช่
เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน
ระบบไฟฟ้า
อืม ตัวนี้น่าจะเป็นตัว อี เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์
พี เอ็ม
เนี่ยเพิ่งเห็นหางคันเนี้ย
ใช่
พี่แบบเคยเห็นแต่ในคลิปที่มันต่างประเทศอะนะ
ครับ
เพิ่งเห็นตัวจริงใกล้ๆนั่นแหละเออแปลกตาดีจังเลย
อ๋อ นี่นะครับมันก็มี มันก็ต่อต่ออีกได้สองพวง
ฮะ
เลยหาง
ต่อได้อีกพ่วงอ่ะเหรอ
ใช่ครับต่างประเทศเขาลากกันเป็นแถวเลย
อ๋อเขาลากกันเป็นแถวเลยนะ
ใช่ว่าไล่เขาเขายาวไง
อ๋อไล่เขายาวเออนี่นี่นี่เป็นเทคนิคที่ ที่เขาบอกมาอีกทีนะ
มันช่วยลดการ หน้ายางมันกว้างครับ
ครับ
มัน
ไม่ให้แปลงช้ำ
ใช่ครับไม่ให้แปลงชันน้ำหนักมันถ่ายเทมากกว่าสิบล้อสิบล้อมันจิกใช่ไหม
ครับ คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วชื่ออะไรนะฮะ
เออชื่อบาสครับ
อ๋อชื่อบาสนะครับ
ผมก็เพิ่ง กลับมาทำอ้อยได้ปีสองปีนะ
แล้วไปไหนมาครับ
อยู่ในเมืองนะครับ
อ๋ออยู่ในเมืองอยู่จังหวัดไหน
ทำงาน อยู่ลพบุรีเนี่ยครับทำงานรีสอร์ท
อ๋อ ทำงานอยู่ในเมือง เออบาสอายุเท่าไหร่นะครับตอนนี้
สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดอ๋อโอเคสบายใจหน่อยเรียกพี่ได้
ครับ ครับ
อ่าช่วงล่างแปลกอย่างหนึ่งนะมันไม่เป็นแหนบเนาะแต่มันมันมีพาวโบกี้อ่ะ อืมมันมีระบบเบรกให้ด้วยนะเนี่ย
แต่ไม่ได้ใช้ แต่
เหมือนสิบล้อเลย
มันสิบล้อ
ใช่ นี่นี่เดี๋ยวเราพามาดูนะครับใครที่ไม่เคยเห็นนะฮะ มันมีระบบเหมือนพาวโบกี้เหมือนรถสิบล้อแต่มันไม่เป็นแหนบนะครับ เป็นช่วงล่างแบบคันแข็ง แต่ใช้เอ่อเหมือน ยังไงอะ แรงแรงงัดแรงกดนะนะเหมือนเพาสิบล้อเลย ลักษณะ อ๋อมันเป็นยางของ บี เค ที มันคล้ายๆเหมือน รถ ไอ้รถค่ายเหลืองอะ เจ ซี บี ใช้
นี่เป็น บี เคที
คล้ายๆอืม
หมดเลย
ไม่ค่อยได้รีวิวจริงจังงี้สักทีแล้ว โอเคขอบคุณน้องมากครับ
ครับผมครับ